ก็ตอนนี้นิชากำลังจะลงน้ำแล้วไปเลย
โอเค ตามมาค่ะ ตามมาเลยนะคะ
ถ้าใส่ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวจะถ่ายใต้น้ำให้
มาเลยค่ะ
นี่นะคะ
มันจะสู้เลยอะไร
นิชากำลังลงน้
กำลังนะคะ เอาเท้าจุ่มเข้าไปลงน้ำนะคะ หนึ่งสองสาม เสียวเข้ามาได้
ำแม่เอารองเท้ามา ตอนนี้ก็ลงน้ำแล้วนะ
โอ้ย ยายบานมาดูนิชาหน่อยไปเร็ว
แม่แม่เอารองเท้ามาจ้ะ
ยายบานไม่เคยเห็น เอาไปเลยยายบานไปเร็ว
แม่เอารองเท้าลงมา
ยายบานมาดูนิชาดิ
นี่นิชาลงน้ำเรียบร้อย
ไปบอกไว้ไปบอกยายบานเร็วยายบานไม่เห็นเลย
แม่น้องไปพูกะ
ยายบานแก
สบายจี นี่นะคะนิชากำลังลงนิชาลงน้ำเรียบร้อย
เนี่ยขอลูกอยู่ไหน เอาไว้เลยลูกทีบทีบทีบ ทีบเลยลูก
นี่นิชาลงน้ำแล้วนะ
ทีบแรงๆทีบแรงๆเลยเร็ว
มาดูแล้วยายบานมาดู
นี่นิชาลงน้ำ
ยังไง ปอแดงมาเจ้าอ่ะ โอ้ถามได้ถามว่าก็กันนึกว่าถามน้อยๆไอ้เธอทำอะไร
คออยู่แม่
จ๊ะเอ๋ ว่ายน้ำอี เออน้ำแต่น้ำว่านึกว่าสามสี่เขาอ่ะอันนั้นเล่นน้ำปีไหม
อืมพอลูก
อ๋อยังยัง ไปน้ำดุงดิงดุงดิงอี
มันต้องกำ
เออ เย็นสบายจังเลยเนาะ
อันนั้น
หัวนะ
ตีนลูกอ๋อมเอาหัวนั่งนั่น
อืม
ออมลงได้ก็สนุกจังเลยสนุกจังเลยเนาะ เออเนอะยังกบ
กบว่ายน้ำ
มาออนวันเดียวนี่มันไม่น้ำเก่งมันจะอีตั้งแต่น้อยๆกันเนาะ ตีฝรั่งกับตัวตัวเอี้ยเนาะมันเอาจุ่มซะนะมันขึ้นคนเดียวมันนะ ทำอะไร ว่ายน้ำอี
ใช่ค่ะ
เย็นจังเลย
ทีบเลยลูกให้มันแห้งทีบมันแห้ง เอากำลังกาย
เอาของไปอย่ามาเอา
เอาเข้ามา
มาเฝ้านี่สานี่กันเนี่ย
นั่งลงไปนี่
กวาดบ้านกันมาแล้ว
มานั่งเลย
เล่นน้ำอยู่นะ
เอ๊ะยังกันยังมันกัน ยังมันกัน ดุงดิงดุงดิงนะ
ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยอะไรเนี่ย
แล้วแก่เหมือนมาเป็นมัดจ้ะ
จะว่ายน้ำนะ
ดุงดิงดุงดิงหมดแล้วมาแข่งดู
อืม
ชอบเอาเล่นน้
เนาะอืม
ยกแข่งกันเลย เออปลาแดงแม่นล่ะ
อืม แจกอะ
ปลาแดงแม่นล่ะแม่ล่ะปีอ้อมล่ะ
นี่อย่าลืมนะ
เร็วเนี่ยลูก
ไปเอารถไป
ไม่
เอาเอง
เล่นน้ำอยู่เล่นน้ำ
พอไปนั่นบินไปมาก็เต็ม อาบน้ำว่ายน้ำ
ใส่เม็ด อืม
เอ
อืม
อเนาะมันมีสปะเนาะ
อืมอืมนั่นไง
เออเออเออดุงละ
ขอเกือบถึงปืนได้ไหม
เออ
อืม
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 อันนี้สูบลมมันอี
สูบลมกับตั้งนี่เหรอ
อ๋อแล้วเอาน้ำเข้าใส่
เข้าใจหนึ่งสติเดี๋ยวถอดน้องนะ โอ
อืม้
โห
อืมกำแพงบอกกล้ากว่ามันจมน้ำน่ะ
บอกหัวจมน้ำ
จมนะ
ใส่คอจะอีกบะจาง
นี่
นั่นนั่นบืดเอาหน้าบืดเอาหลังนั่นนะ
อืม
เอ้ยมากเลยลูก อืมอืม อืม อืม
สมัยเปิดมันจะมีจะนี่เนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้มีไปซะปะ
อีมาลิกับบัจเจมีเจนี่มานี่
มากกะลูกมีกันเนาะบ่ซื้อก้า
เออมีแล้วเราบ่ซื้อบ่ฮู้จักแผลแปะ
เอาเล็บมือขวนหน้าลูก
เออบอกเขาซื้อบ้านนิ้วตันก่อนนะ
อืม
นั่นทีบหน้าทีบหลังนะ
นี่
นั่น
แต่ไหนคะลูกนี่
นั่น
พันเจ็ด
อ๋อ
อืม
ที่ได้ซื้อได้แฟนนี่นิดก้าซื้อแฟนนี่น้อง
อืมนั่นปีนหน้าปีนหลังนั่น
แม่มันต้องมาซื้อแปลงล่ำ
แปลงอย่างปันเจ็ดพอลูกเล่นนี่ก่อนพอแข่งไป เอ้ยนักกายกรรมใต้น้ำมันโน่ นั่นบืดเอาทั้งโกนบืดเอาทั้งแข่งนั่น เออ
นั่น
จ้างเล่นเหียอี
แล้วน้ำอย่างนี้ลูก เนื้อน้ำ
น้ำลายมันนั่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 นตั้งหลังละ
เดี๋ยวน้ำเข้ากันเนาะเพื่อนเนาะน้ำเข้า
บอกเข้า
นี่มันพอเนาะ
น้ำลาย
เออล้างอย่างนักเจ็ดลูก
นั่น
เอ้ยมดอ่ะนั่นกลับมาเล่น นั่นนั่น มานั่ง นั่น
ลงซาแต่ก็ได้แล้วนี่ใส่จีนี่นะ
เออเอาไปลงบ้านเอาใช้ใช่ไหม
เอ้ยน้ำสกปรกมากคนใหญ่เขาก็เล่นใช่ไหม
ซ้าย
อืมมีสระเด็กด้วย
หรือ
หูน้ำกันนะนี่แม่
น้ำนั่นเนาะ
มันบนแน่นได้ค่ะเลย
มันเข้าตั้งแล้ว
มันแน่นเลือดเข้า
อุ้มมากันขึ้นมากันลูก
ขึ้นมาแล้ว
เออเปียหมดเออ
มามาผ้ามาแห้งเขาให้กันแม่ เดี๋ยวกันพอรอแม่มัดมัดตัวลูกหน่อย
นี่ยัง เออพอ เราจะหักคอลำไปเห็นท่าหัก
บอไข่หัวน้ำอะไรนะ มันก็มีของกันนะน้ำนะลูกนะ อันนี้แต่หอมันจะต้องเพ่ ป่อมันใส่พิษมันต้องกัดตรงนี้
เออ
เอาใส่พิษ เอาคอมาเอาคอมา คออยู่ไหน
กำอันอย่างกำเออเอาอ้อมได้ก็บ่ะ
เอออันนั้นลูก
ว่าไปแพ้
มาไปเนาะเอาเราไปตั้ง
ว่าไปแพ้
อันนี้ต้องผมเอง
มันกำทั้งลมอ๋อนั่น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 
เออ
เอาตั้ม
สองหนึ่งสอง
ไก่แล้วอ่ะ
กำลังหาลงนี่ว่ะ
อืม
เอออู้กะอู้เหี่ยบ่ได้ยินอู้แน่ บ่ได้ยินอู้จัดเหมือนแล้วแน่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็เล่นทำไม
แข่งยกขึ้นบนเนาะ
ถ้ามันนอนไหนได้นอน
อันนี้มันจะนอนหงายแล้วนี่มันจะเสียกมาแห่แล้วนี่
กบ
อืม
อ่าโทเสียงน้ำกันนาดกันเป็นองค์
เปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยนน้ำ
แต่มันยังอ่ะ
อืมน้ำซักผ้าแหวนะจ๊ะ
เดี๋ยวให้พี่ออมลงเหล่า
ให้ลงอยู่แล้ววะนี่เกี่ยวน้ำลงว่ะ
แต่เอ๊ะลงไปได้หมดหมด
โอ้ยไปเล่นสระใหญ่ก็ได้
ของเด็กน้อยเนาะ พี่ออมเป็นเด็กโตแล้วเนาะ
ลูกยังก็เปื้อนนะสองเดือนที่ลงละ
จ้า
ช้าจะเนี่ยนี่
นี่มันกี่เดือนหกเดือน
โอ้
ทิบเลยทิบเลย นั่นทิบเลยนะทิบเลยนะ ทิบคอมันมานั่น
นั่น
มันจะลอยเลยเหรอ
เออนั่นนะเร็วก็ด้วยตัวนี้นะ
ถ้าปล่อยมือจากห่วงยางไม่จมเหรอ
ดูหน้ามันก่อนสิ ดูหน้าก่อนสิดูหน้าเธอก่อนสิ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
โอ้ยหมุน
นั่นนี่
นั่นอุลานาอุลานา
อืม อืม
เก่งชัด
สบายจังเลยแจ๊เปิดจะบ่า
อืม
เปิดจะบ่าสบายจังเลย สบายจังเลยจ๊ะ เนาะ สบายจังเลย ไหนชุดอำนาจมานุ่งพอละตั้งลุงนะนะมาดู
เปี้ยใจกัน
นั่นทีปอบมาแทนนั่น นั่น
หมา อืม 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 หันหน้าจะบ้านอ่ะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋พอไหมมาเตะไหว
เก่งจังเลยไอ้เก่งจังเลย
นั่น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 ทีปอบไปเลย
ไอ้เก่งจังเลยเก่ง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 เยี่ยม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 
ไปไหน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นั่นนั่นนั่นยกปีนั่นทีไปนี่ฮะ
อืม อืม
หันไปมาเตะดิน
อืม
ไอ้อย่างจ๊ะอีลมปัดเอ้ ลมปัดใบมาเตะเนาะ นั่น มา มาอันนี้บ้านนิวตันบ้านนิวตันแกก่อนเนาะ ก็ไปเกิดก่อน
อันนี้เกิดก่อนนิวตัน
นี่เกิดก่อน นี่ท้านะ
ไม่ใช่เกิดก่อนนิวตันเกิดพฤษภานี่ว่าเอ้ยกุมภานี่เจ้าค่ะ
อีชัด
อันนี้เกิดพฤศจิกา
อ๋อ เออ กุมภานี่
คนละปี
เออกูว่ากุมภาแท้มกรากุมภา กุมภาป้าไปมันเกิดแล้วก่อนเนาะ
อันก็มีนะไอ้มกรากับอัน
มกอาจจะมกรา
เห็นอีกกี่เดือนแล้วเนี่ยสี่ห้าเดือนสี่เดือน
อืม
เล่นได้แล้วเตียวตัน แผลเลี้ยงให้อันเนี่ยประมาณ
น่าจะดีเลยคุณเนาะ แม่อุ้ยเป็นเลี้ยงเต้าปีใหม่เต้าวันที่สิบเก้า
ขออนุญาตนะ เป็นไงสบายใช่ไหม
อ่าอ่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปนิชาหน่อย
เก่งจังเลย หนูชอบเหรอลูก หนูชอบเหรอ น้องชอบเหรอลูก
นั่นนั่นอาทิตย์ทีมตอบเลย